เราจะมาลองอ่านคำแรกในความคิดของคุณนะครับพี่แกตตี้เริ่มก่อน คำว่าอะไร
ห่าน
คำต่อไปนะครับ อ่า <laughs> อ่า มันคือ <laughs> ปีใหม่ปีใหม่ คำต่อไป
<laughs> ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ มีหอก
มีหอกคืออะไรอะมีหอก มีเบี้ยคำต่อไป
หนังผี
โอเค หิวแสง
โอเค
คำว่า
อะไรอ่ะ แสบ
อะไร
แสนดีแสน
อ๋อ